วันนี้มินตันจะแอบแฟนคลับไปเสริมจมูกค่ะ โดยมี ref เป็นทรงจมูกฮันนิ NewJeans เท่านั้นนั้นนั้นมีใครเป็นเมนน้องฮันนิบ้างรอดูคลิปนี้ค่ะ แต่โจทย์คือมินตันมีเวลาพักฟื้นแค่ ห้า วัน มินตันต้องถ่ายงานโดยที่ไม่ให้ใครดูออกว่าแอบไปทำจมูกมา คุณหมอจะทำได้ไหม ทรงจะเหมือนฮันนิหรือเปล่า จมูกจะเละไหม การเสริมจมูกครั้งแรกของมินตันมีอะไรให้คิดมากเต็มไปหมดเลย โอ้ยจะหายทันหรือเปล่า หวังว่าการเสริมจมูกครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของมินตันนะคะ มาดูคลิปนี้แล้วลุ้นไปพร้อมกันค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ มินตันดิ๊งด่องนะคะ มาเนียวทุกคนคะมินตันมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะ คือมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของมินตันที่จะมาอาบอกทุกคน นั่นก็คือมินตันจะทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตค่ะ ทุกคนอาจจะแบบว่า เอ้ยทำตรงไหน หน้าอกหรือเปล่า สาวๆหลายๆคนอาจจะเดาออกนะคะ ก็มินตันจะทำจมูกนะคะ ตอนเด็กๆอ่ะมินตันต้องขอเล่าว่ามินตันเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเรื่องสีผิวมากๆ เพราะตอนเด็กจะโดนล้อว่าอีดำตักเป็ดก้นหม้อทุกคนคนบ้านเฮาจะรู้จักเนาะว่าแบบก้นหม้อที่มันดำๆอ่ะมันก็เป็นจุดหนึ่งที่มินตันไม่มีความมั่นใจเลย คือตอนเด็กๆมินตันไม่ซีเรียสกับหน้าตาตัวเองเลยอะทุกคนมองข้ามไปเลยอะเพราะว่าคนรอบข้างที่เขาพูดถึงมินตันหรือว่ามีการบูลลี่กันเกิดขึ้นอะมันไม่ใช่เรื่องหน้าตา แต่มันคือเรื่องผิวพรรณมินตันก็เลยปล่อยจอยเรื่องหน้าตา แต่พอโตขึ้นมันเริ่มซีเรียสแล้วค่ะทุกคน ในชีวิตจริงเราอาจจะแบบว่า เอ้ยเนี่ย หลายๆคนก็ทักว่าไม่ต้องทำหรอก จมูกอะจมูกดีอยู่แล้ว แต่เวลาเข้ากล้องอะทุกคนอันนี้ปะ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 คือมันเป็นงานของมินตันค่ะทุกคน คือเวลามินตันไปถ่ายซีรีส์หรือไปถ่ายหนังตอนเราส่องกระจกอะเราก็โอเคกับหน้าเรานะ แต่พอผลงานหนังที่มันออกมาเข้าโรงไปอะมินตันเป็นคนเดียวเลยที่หน้าแบนที่สุด หน้าแบนแบบแบนมาก มันเหมือนเป็นหลุมดำวูบเข้าไปอะทุกคน แต่ก็คือมัน หน้าตรงไม่มีจมูก จะสังเกตว่ามินตันมีตรงนี้ แต่ไม่มีตรงนี้เว้ย ไม่มีตรงนี้ อีกสาเหตุหนึ่งที่มันเป็นปมใหญ่ๆ ที่ทำให้มินตันอยากจะทำจมูกมานานแล้วนะคะ เคยมีคนในวงการบันเทิงพูดออกแนวแบบเซลเซลเตือนเตือนมินตันว่าหน้าอย่างมินตันเนี่ยเล่นเป็นนางเอกซีรีส์ไม่ได้หรอก แบบไม่มีทางที่จะได้เป็นนางเอกเพราะหน้าบ้านเกิน มันทำให้เราแบบหน้าเรามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ จุดนั้นคือจุดเปลี่ยนของความคิดมินตันที่จากเมื่อก่อนที่ไม่เคยรู้สึกว่าแบบต้องซีเรียสกับหน้าตาตัวเอง แต่ตอนเนี้ยมินตันเริ่มมีความรู้สึกว่าหน้าเรามันแย่หน้าเรามันดูบ้านขนาดนั้นเลยเหรอ หรือเราไม่เหมาะสมจริงๆวะ
ตั้งแต่โดนผู้ใหญ่ท่านนั้นทักอะหนูไม่ได้อยากเล่นซีรีส์กับเล่นหนังอีกแล้วเหมือนกับว่าหนู
มันหมดความมั่นใจไปเลย
เออน้องก็ไม่ได้โทษเขานะเพราะเขาพูดความจริงแต่ว่ามันก็ทำให้มินตันปิดกั้นตัวเองอะแบบว่าก็ไม่ไม่สมัครไม่สนใจไป cast ซีรีส์อะไรเลย
มันก็เลยเหมือนเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งแต่เอาจริงๆนะตอนนี้ด้วยโลกที่เขาทันสมัยขึ้นนะคะทุกคนมันทำให้มินตันอะไม่ได้ไม่ได้โฟกัสเรื่องการจะเป็นนางเอกได้เป็นนางเอกหรือไม่ได้เป็นนางเอกแต่ว่าความคิดเราเปลี่ยนเราโตขึ้นเราอยากจะสวยขึ้นนะคะมันจะสวยขึ้นไหมอะแต่มันก็ยังมีความกลัวอยู่ค่ะทุกคนคือด้วยความที่ว่ามันเป็นการศัลยกรรมครั้งแรกใช่ไหมแล้วเราก็อยู่กับหน้าเนี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วอะแล้วเป็นการที่เราจะเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งอะมันเลยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับมินตันมากๆค่ะว่าแบบทำออกมาแล้วกลัวคนทักว่าแบบจมูกเก่าดีกว่าจมูกเก่าดีกว่าแต่มินตันก็คิดมาดีมากๆแล้วนะคะเดี๋ยวรอดูการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของมินตันนะคะว่าต่อไปนี้มินตันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> หมายถึงหน้าตาไม่เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวมินตันจะต้องไปปรึกษาคุณหมอนะคะว่ามินตันจะได้ทำเทคนิคอะไรทำแบบไหนไปบอกทรงคุณหมอนะคะว่าอยากได้ทรงไหนนัดวันเตรียมผ่าตัดอ้าตื่นเต้นโอเคค่ะไปกัน
เราถึงแล้วนะคะ ถึงโรงพยาบาลแล้วโหแดดจ้ามากแดด สิบเอ็ดโมงครึ่ง ความรู้สึกของมินตันคือมินตันตื่นเต้นตัวเย็นมือเย็นไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการทำศัลยกรรมจมูกครั้งแรกของมินตัน คืออนาคตของมินตันจะต้องเปลี่ยนแน่ๆทุกคน ส่วนทรงจมูกที่พี่ทีมงานมินตันและพี่ทีมงานเมโกะเห็นด้วยเหมือนกัน และมินตันก็อยากจะทำทรงนี้จังเลย นั่นก็คือทรงจมูกฮันนิ NewJeans ค่ะ เดี๋ยวมาปรึกษาหมอมิวกันนะคะ ว่ามินตันสามารถทำทรงนี้ได้ไหม
สวัสดีอีกรอบนะคะ <laughs> ค่ะ คือถ้าดูจากรูปหน้าสัดส่วนใบหน้า ดีอยู่แล้ว น่ารักอยู่แล้ว คราวเนี้ยถ้าตัวจมูกเองอะค่ะ ดูเทียบกับโครงหน้าเนี่ยจะสังเกตว่าโทษนะคะ ไอสันตรงเนี้ยมันเตี้ยไปนิดนึงเนาะ มันเลยอย่างที่บอกว่าบางทีอะหน้าตรงจะรู้สึกเหมือนแบนๆขาดขาดอะไรไปหน่อยนึงนะคะ เวลาที่เราปรับเนี่ยสันตรงเนี้ยหมอต้องปรับให้มันสูงขึ้น ต้องแบบนิดเดียวอะต้องสูงนิดเดียว เพราะว่าหมอว่าให้ขึ้นมาสูงประมาณนี้พอ ถ้าสูงมาจนชนคิ้วอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นแท่ง แล้วหน้าดูดูดุปลายจมูกเนาะ คือถ้าแนวสไตล์แบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ ปลายจมูกตอนเนี้ยเทียบกับโครงหน้ามันไม่ได้ขาดความสูงมากเท่าไหร่ เราเราทำแค่นิดเดียวพอโทษนะ แค่ให้ตรงเนี้ยมันละมุนขึ้น ให้มันพุ่งออกมานิดนึง แล้วเพิ่มความละมุนหน่อย แล้วก็มีสันตรงเนี้ยค่ะ อันเนี้ยทำเสร็จน่าจะดูเรียวขึ้นแล้วก็ดูหวานเนาะค่ะ
จมูกที่หนูกังวลว่าจะเป็นคือไม่อยากให้มันเป็นแท่งตรงเห็นชัดแค่อยากให้แบบมันมันเด่นชัดขึ้นเวลาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปยังมีความน่ารักอยู่แบบฮันนี่
อือฮึ เนาะ
NewJeans ไม่ไม่ทราบว่าคุณหมอรู้จัก
อ่ อ่าอ่าไหนไหนเดี๋ยวเราดูจมูกเขากัน ไอ้ตรงช่วงสันจมูกเนี่ยมันจะต้องไม่ตรงมาตั้งแต่คิ้ว ปลายมนมนใช่ไหมไม่แหลมไม่แหงนอืมก็คือเป็นสไตล์แบบที่เราคุยกัน พอทำเสร็จเนี่ยหน้าตาจมูกก็จะขึ้นอยู่กับโครงสร้างของจมูกแต่ละคน เพราะว่าสำคัญคือทำจมูกอะเราไม่ต้องการความโด่งพุ่งแต่เราต้องทำให้หน้าสวยขึ้น โครงสร้างจมูกแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะมันมีทั้งส่วนกระดูกแข็งกระดูกอ่อน ผิวหนังที่ต่างกัน เราก็จะใช้เทคนิค เอส ซี ที คือเหลาซิลิโคนให้มันรับกับโครงสร้าง เพื่อให้ได้รูปทรงแบบที่ออกแบบไว้ ตัวเนื้อเยื่อก้นกบอะค่ะ เราจะเอามาเสริมตรงปลายจมูก ก็คือมารองตรงปลายเพิ่มขึ้น เพื่อทำให้ปลายเนี่ยดูหวานละมุนขึ้น แล้วก็ดูสวยขึ้น
ด้วยความที่ว่าปากตาคิ้วทุกอย่างมันน้อย จมูกก็น้อยมันมันทำให้แบบเหมือนหน้ามันมันฟุบไปอะค่ะคุณหมอเวลาถ่ายคลิปก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าหากว่าทำให้แบบช่วงนี้มันชัดขึ้นแต่ไม่ได้โด่ง
อือหือ
น่าจะโอเค อันนี้มินตันทำแบบไหนนะคะคุณ
เราจะทำเป็นเปิดแผลแบบ semi open
เทคนิคที่คุณหมอจะทำให้มินตันคือ semi open ค่ะ เป็นการรองปลายจมูกด้วยเนื้อเยื่อก้นกบ เพื่อให้ปลายจมูกดูละมุนขึ้นค่ะ สรุปคุณหมอก็เห็นด้วยให้มินตันทำทรงฮันนี่ NewJeans ค่ะทุกคน
อันนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะ
หน้ามินตันจะเป็นยังไงเนี่ย รอดูนะ
ตื่นเต้นไหมถ้าสมมติว่าถึงวันทำ
นี่ขนาดวันที่มาปรึกษายังนอนไม่หลับเลยเอาจริงตีห้าครึ่งนอนไม่หลับ โอเค เจอกันว้าไปวันที่ทำ
ฟิวเจอกันวันทำจมูก
จะแด้วันนี้คือวันที่มินตันจะต้องไปทำจมูกนะคะทุกคน ตื่นเต้น จมูกเก่าดูไว้นะคะ วันนี้เรามีทีมงานมากันครบแก๊งเลย เพราะว่ามาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็มาช่วยขับรถด้วย เพราะว่ามินตันน่าจะขับรถไม่ได้ ขอแนะนำตัวละครทีละคนแล้วกัน พี่โอ โอ้ยทำไมชอบทำหน้าอย่างนั้น <laughs> พี่โอคือพี่โอมคือจะเห็นในคลิปบ่อยๆนะคะ คนนี้เขาจะไม่ค่อยชอบโกนหนวดเท่าไหร่
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง ข้ามก่อน
ข้ามมาด้วย
คนนี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้คือพี่เนียเราก็อาจจะคุ้นหน้าในงานอีเวนต์บ้างในคลิปบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยใช่ครับ
คนต่อไปนะคะเฮเด
สวัสดีครับผมก็ชื่อเนียเหมือนกันนะครับ
เนียสองเนียนะคะนี่
คนไหนตัวจริง
เฮ้ยเขามีชื่อแล้วบอกชื่อเขาดิพี่
ชื่อครับเนียจมูกสามแสน
อ่ะเนียจมูกสามแสนเอาคนนี้ก็จมูกสามแสนนี่
สวัสดีค่ะ
คือคนทำศัลยกรรมช่วงแรกมันจะช้ำง่ายแล้วก็บวมง่ายน้ำฟักทองเนี่ยฟักทองมีสรรพคุณในการลดบวมลดช้ำได้
เฮ้ย
ไว้
โอเคไปไปกันทุกคน ขับรถขับรถโรงพยาบาลที่พี่ตันจะทำเนี่ยคือโซเมโกะใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้โซเมโกะและเมโกะเขารวมโรงพยาบาลกันแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังสร้างโรงพยาบาลตึกหลายชั้นมากต่อไปนี้มินตันขอพูดว่าเมโกะแล้วกันนะคะเราจะไปทำจมูกที่เมโกะค่ะ
มีคลินิกทักมาจะซื้อตัวมันสองสามเจ้าแล้วแล้วน้องมินตันไม่สนใจบ้างหรออะไรอ่ะ แล้วก็มีหมอคุณหมอเจ้าของคลินิกหนึ่งแบบให้มินตันไปคุยตัวต่อตัวเขาโน้มน้าวมันยังไงมินตันก็ไม่ไปจะทำที่โซเมโกะ
ไม่ <laughs> ทำที่เมโกะ
เออทำที่เมโกะคลินิกเพราะอะไร
เป็นแบรนด์ที่แบบทุกคนรู้จักพูดปุ๊บทุกคนรู้จักด้วยความที่ว่าโซเมโกะได้ยินข่าวมาว่าดังเรื่องจมูกนี่มินตันถามพี่เนีย
อ่าไอ้นี่เป็นคนไอ้นี่ก็เป็นคนแนะนำว่า
ใช่ครับ มีคำถามเหมือนกันประตูปิดยังไง
<laughs> พิธีกรหลักวันนี้ตอนนี้เป็นมินตันค่ะแต่หลังตอนที่มินตันเข้าห้องเชือดก็จะเป็นคนนี้ค่ะ ทริง
นันนี้มี reference ไหมครับ reference ว่าแบบอยากได้จมูกแบบไหนเหมือนใครหรือเปล่า
ฮันนี่ NewJeans
จริงๆอ่ะพวกเราสองคนแอบเชียร์ให้ทำทรงฮันนี้ใช่ไหม
ทรงทรงสวยเหรอเปล่าเราเมน
เมนให้ชอบ
ถึงแล้วขึ้นเขียงขึ้นเขียงโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปพบคุณหมอกันนะคะการทำศัลยกรรมของคนเกาหลีเขามองว่าเป็นการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะทุกคน มินตันไม่ได้ทำเยอะนะเดี๋ยวรอดู
พี่เนี่ยคุณหมอน่ารักไหม <laughs> ใช่
ขอบคุณค่ะ และแล้วก็ถึงวันถึงวันขึ้นเขียงนะคะ
ครั้งแรกที่มาปรึกษาคุณหมอใช่ไหมคะมินตันก็กลัวว่าเอ๊ะการที่หนูบอกเลฟมาแล้วทำให้แบบว่าคุณหมอแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
อือฮึ
แบบกลายเป็นคุณหมอไม่ได้ทำสไตล์ที่คุณหมออยากจะทำกลายเป็นต้องทำตาม ref mintan เท่านั้นฮันนี้ใช่ทรงที่คุณหมอคิดว่ามาอยู่บนหน้ามินตันแล้วจะดีไหม
อืมคือที่ชอบมาคุยกันน่ะอันเนี้ยคือดีดีมากเพราะว่าคือการที่เราดูแบบที่ที่ชอบเนี่ยจะทำให้หมออ่ะเข้าใจว่า
อืม
ความชอบของเขาอ่ะมันคืออะไรเวลาที่เราทำอ่ะต้องบอกเลยว่าเราทำตามเรฟแต่ไม่ได้ตามเรฟ <laughs> ได้สไตล์ได้มูดได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดูเด่นแล้วดูน่ารักน่ารักนะก็คือตามเรฟแต่ไม่ตามเรฟคือองศาของจมูกความสูงความชันเนี่ย
อ่า อ่า
มันจะไม่เท่ากันเพราะเราจะต้องปรับไอ้องศาต่างๆเนี่ยจากจมูกเดิมให้มันเข้ากับหน้าเขาซึ่งโครงหน้าแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันอืมเพราะฉะนั้นต่อให้เป็นเรฟเดียวกันอ่ะเวลาทำอะค่ะหน้าตาซิลิโคนที่เราทำอะมันไม่เหมือนกันอืม
อืม
มีเจ้าของคลินิกหนึ่งเขาโน้มน้าวให้น้องว่าทำแบบนี้ดีกว่าทางเราจะทำแบบนี้ให้เลยนะหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่น้องติดตามคุณหมอแล้วก็แบบว่าเขาอยากทำกับคุณหมอแต่
อ๋อ อ๋อขอบคุณค่ะ
คืออยากรู้ว่าเป็นจริงไหม
อ๋อคือตอนแรกอะพอเขาพูดมาแบบนั้นอะหนูก็เลยเข้าใจ ทันทีเลยว่าเอ๊ะซิลิโคนไม่ดีเหรอและการที่เขาบอกว่าเสริมเลยโดยไม่ใช้ซิลิโคนมันดีกว่าเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืมโอเคค่ะเข้าใจเป็นสิ่งที่คนไข้ถามกันมาเยอะมากว่าเสริมจมูกเทคนิคไหนดีที่สุดใช้อะไรทำดีที่สุดหมอบอกเลยว่าบอกไม่ได้ดีที่สุดของแต่ละคนสำหรับคนไข้แต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันเราจะตั้งต้นจากทรงที่ทำให้คนไข้
ใช่ อ๋อ
happy ที่สุดและสวยที่สุดก่อนและเรามาดูว่าการที่เราจะทำให้ได้ทรงเนี้ยมันต้องใช้เทคนิคอะไรบ้าง คือถามว่าซิลิโคนอันตรายไหมก็ทุกอย่างอะมีความเสี่ยงหมด ไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนกระดูกซี่โครงไม่ใช้ซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมด แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็คือเราทำทุกอย่างตามมาตรฐานอะไรที่มันแบบเกินเส้นแดงไปอะเราก็ไม่ทำอยู่แล้ว เพราะลดความเสี่ยงต่างๆให้ได้มากที่สุดค่ะ ตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะหนูนอนไม่หลับหนูจนกินยาแก้แพ้
โอ้
กินยาแก้แพ้แล้วหนูแต่หนูก็มึน
กินยาไมเกรน
สู้ๆนะคะ จะได้ทำแล้ว จะได้ทำแล้วจะได้ติดเหมือนกันแล้ว
มีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แพ้ยาแพ้อาหารอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะจะเห็นหน้าสด ครีมหน้าค่ะล้างหน้า
เดี๋ยวหนูลุยแล้วลูกทีนี้หนูได้ลุยของจริงแล้วขอบคุณมาก
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ เจอกัน
บ๊ายบาย
สู้ๆเจอกันฮันฮันนี้
ฮันนี้ออกมาเป็นฮันนี้เลย
อะไรนะพี่
ใกล้เข้าห้องเชือดแล้วเป็นยังไงบ้างขอสัมภาษณ์นิดนึงดีกว่า
มันตื่นเต้นค่ะมันก็มีความกังวลที่จะเจ็บนิดๆ หน้าสด
มีแพ้ยาแพ้อาหารไหมคะ ไม่ไม่มีเนาะเดี๋ยวพยาบาลจะมียาให้ทานสองตัวนะคะเอ่อเม็ดใหญ่เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะเม็ดเล็กเป็นยาคลายกังวลนะคะหลังทานตัวเม็ดเล็กจะมีอาการง่วงซึมนิดนึงพยาบาลก็เลยถามเรื่องขับรถเมื่อคืน
ตอนนี้เวลาบ่ายสอง บ่ายสองสิบเก้ามีตันทำบ่ายสามนะคะ หมอเบ่งมาก ขึ้นเขียงแล้ว
พอดีเซลล์เขาไลน์ไลน์มาบอกพี่ว่าตอนนี้น้องเข้าห้องผ่าตัดแล้วจะได้เจอ new mintan นะพี่
ยังนึกภาพไม่ออกตื่นเต้นแทน
เออตื่นเต้นตื่นเต้นต้องเชื่อในมือหมอพี่หมอน่ารัก
ใช่หมอน่ารัก
รอดูมินตันเวอร์ชั่นใหม่กันไป
นี่ทุกคนอันนี้คือหลังออกมาจากห้องผ่าตัดสดๆร้อนๆเลยนะเดี๋ยวเราเดินไปหาพี่ทีมงานกันเดี๋ยวมาดูสภาพว่าเขาจะเป็นยังไง ไปเลยเฮ้ยทำหน้างั้นเลยรอนานวะสอง
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
นั่งเมาส์กันเพลิน
กำลังเล่าเรื่องผีกัน
เจอเหรอคะที่นี่
มีเหรอครับที่นี่
นิดนึงค่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโหแล้วเรามาเล่าถูกที่ซะด้วย เดี๋ยวก่อนขึ้นรถเช็คชื่อก่อนนะครับ
เฮ้ยรู้สึกหน้าใสมากเฮ้ยนี่หน้าสดด้วยเนี่ย หน้าสดจริงวะเนี่ย เลือดสุบฉี่กลับบ้านกัน
ของ
รีวิว
เอานี่ละก่อนเลย ผู้มีประสบการณ์เพิ่งทำมา
เห็นครั้งแรกรู้สึกว่ามันออกมาแบบธรรมชาติ มันดูมีสันขึ้นนิดนึง
การทำศัลยกรรมที่ดีคือเราจะต้องดูดีขึ้น ซึ่งมันดูดี แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองมากเกินไป ต้องรอดูก่อน เพราะว่า
รอดูตอนยุบ
ขนาดรูปที่เพิ่งทำอ่ะมันยังเริ่มบวมแล้วยังเห็นตรงไม่ชัด ตอนนี้เริ่มตึงยัง
เริ่มตึงละ เริ่มตึงตึง รู้สึกว่าหน้าเป็นคนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไป แบบคนยังจำได้ว่าคือมินตัน แต่ว่ามันมีความแบบโด่งขึ้นดูมีมิติขึ้น ปลายไม่ได้พุ่งจนเกินความกังวล แล้วก็ดูละมุนขึ้นตรงปลายอ่ะ
แต่ดูจากไกด์จมูกที่ทางคลินิกใช้เปิดในจอมอนิเตอร์ที่แบบเป็นดาราแต่ละคนน่ะเขาจะธรรมชาติแบบไม่เปลี่ยนไปมาก เขาจะเปลี่ยนนิด
เดี๋ยวกลับบ้านกันช้ำยังอ่ะ
ๆยัง
ยังใช่ไหมอาจจะไม่ช้ำแต่ตรงก้นตอนนี้สบายมากเลย เหมือนไม่ได้มีแผลตรงตูดเลย อันนี้หลังทำผ่านมาประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะคะ มันเริ่มดำตรงหัวตาแล้วเห็นปะคิดว่าน่าจะดำนะน่าจะไม่เขียวน่าจะดำเลย ตอนนี้อาการมินตันก็มีตึงๆตรงรอยแผลนิดนึงนะคะ แต่ก็โดยรวมๆแล้วก็ยังไม่บวม แต่คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะบวมหนักแน่ วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งก็เล่นแล้วไม่เห็นเหมือนของลูกหมูเลย
ทำไมเธอแก้มตุ๋ย
บอกแล้วกลัวว่าจะเป็นไอหมาที่มันโดนผึ้งต่อยอ่ะเหมือนจริงด้วย มาแล้วเริ่มมาแล้ว นี่ขนาดประคบเย็นเยอะมากอ่ะ เหมือนจะบวมแค่ช่วงนี้ เดี๋ยวมินตันไปที่เมโกะไปให้พี่พยาบาลเขาช่วยล้างแผลก่อนนะคะ
ตอนเช้าก็ใช้ถุงหนึ่งก็ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ สามารถใช้ได้เลย ขอโทษทีโทษที
วันนี้วันแรกเริ่มมีความรู้สึกว่ามันช้ำขึ้นเรื่อยๆเลยอะทุกคน เดี๋ยวมินตันจะลองกิน น้ำฟักทองที่พี่เนียให้มานะคะ มันเหมือนซุปไหมอะหรือว่ามันเหมือนแบบพวกกาแฟอะไรเงี้ย กลิ่นฟักทอง เดี๋ยวลองชิมกัน มันหวานหวานอะกลิ่นฟักทองไม่ได้แรงมากตอนกินอะนะแต่ว่าตอนดมมันกลิ่นแรงอะ อร่อยอร่อย
รีวิวจมูกวันที่หนึ่ง
ตอนนี้ยิ้มได้แค่นี้
วันที่สองคุณหมอมิวนัดถอดเฝือกแล้วค่ะทำไมของลูกหมูใส่เฝือกสองอาทิตย์เลยอะของมินตันสองวันถอดเฝือกแล้วหมอมิวไวมาก
นี่คือจมูกที่ถอดเฝือกวันที่สอง
ทรงสวยละมุนมากแค่สองวันเองเนาะยังบวมอยู่เลยเดี๋ยวเรามาลองแบบว่าให้มันยุบบวมกว่านี้จะได้เห็นทรงจมูกที่ชัดมากกว่านี้อีกนะคะ
รอฉายแสงนะคะเหมือนจมูกตัวเองอันเดิมแต่ดีขึ้นต้องรอหายบวมนะคะเดี๋ยวรอดูตรงนี้ ฉายแสงลดบวมกัน เหมือนอะไรสักอย่างเหมือนห้องเชือดเหมือนตัวอะไรเลย เหมือนอยู่ในหนังผีเลยโทนสีภาพสีแดง และนี่คือหน้าตรงหลังจากที่มินตันถอดเปลือก เด้นนี่ทุกคนนี่คือหน้า หลังจากทำศัลยกรรมมาสองวันนะคะก็ถอดเฝือกแล้วแล้ววันนี้เราก็ได้ฉายแสงลดบวมลดช้ำด้วย ทำจมูกมาแล้ววันนี้วันที่สี่นะคะมินตันมาฉายแสงลดช้ำบวมครั้งที่สองค่ะ ฉายแสงครั้งที่สองเสร็จแล้วค่ะนี่ ทำจมูกวันที่สี่ค่ะ เดี๋ยวเช็คไหมที่จมูกก่อนนะคะว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่าคุณหมอเขาใส่เป็นไหมละลายให้ แต่ว่าต้องเช็คนะคะทุกคน
ถ้าหนูอยากให้มันหายเร็วอ่ะหนูต้องคอยเอาไม้พันสำลีแหย่เข้าไปแล้วก็หมุนวนอย่างนี้เขาทุกวันจนกว่าจะครบเดือนเขาจะเปื่อยแล้วก็หลุดออกมาติดไม้พันสำลีเองค่ะเดี๋ยวตัดไหมก้นกบเลย
อืม ตัดไหมก้น ใช่เลย
โอเคนิ่ง
เดี๋ยววันนี้เรา ใช้แสงอีกรอบนึงนะคะ
วันที่ห้ามินตันแอบไปถ่ายรูปคอสเพลย์งานลูกค้าค่ะเป็นการคอสเพลย์สไตล์เท่ๆ cool ๆพี่ตากล้องและพี่ที่สตูดิโอไม่มีใครทักเลยสักคนว่ามินตันไปเสริมจมูกมาแต่ทุกคนบอกว่ามินตันสวยขึ้นค่ะเขินเว้ย วันที่ เจ็ด ต้องถ่ายอีกหนึ่งอัลบั้มเป็นงานลูกค้าค่ะ ถ่ายที่บ้านง่ายๆ สบายๆ ยอด engage ห้าแสน up ทุกโพสต์ แปลว่าทุกคนชอบใช่ไหมอ่ะ
จมูกมินตันก็ครบ สิบสี่ วันแล้วนะคะทุกคน นี่ ใช้ชีวิตได้แบบปกติตั้งแต่ตั้งแต่ เจ็ด วัน <laughs> ตั้งแต่ เจ็ด วันแรก วันนี้มาคนเดียวนะคะ ครั้งแรกที่มาคลินิกคนเดียว กินข้าวคนเดียว อืม แรปนะคะ ใหญ่เท่าหน้าเลยอะ มีมะเขือเทศอะ แทบมองไม่เห็นความบวมแล้วอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ให้กี่คะแนนกับการเสริมจมูกมินตันสไตล์ฮันนิ ทุกคนชอบไหมอ่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกมินตันได้นะ มินตันรออ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ
เวลายิ้มหน้ายังมีมิติอยู่ ชอบมาก ทรงธรรมชาติมาก ชอบมาก
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้
มินตันในเวอร์ชันนี้น่ารักไหม ถูกใจทุกคนไหมคะ
เธอรักใครชอบใคร หนูให้ใจไปเลยเต็มเต็ม หนูไม่ใช่คนเจ้าชู้ ลองเปิดใจดู แล้วพี่จะรู้ว่าหนูน่าเร็ม ใจไม่เค็มนะ รักเต็มเต็มแค่พี่คนเดียว